มังกรหยกจอมยุทธ์ผู้ยิ่งใหญ่เป็นหนังที่สนุกมากๆครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวผมทั้งไม่เคยดูซีรีส์และก็ไม่เคยอ่านพวกนวนิยายที่เป็นเล่มนะครับแต่เมื่อสมัยวัยรุ่นนะครับผมจำได้ว่าผมเคยดูอยู่แวบๆตอนที่เขามาฉายช่องสามจะเป็นของเอี้ยก้วยกับเซียวหลิงนึ่งครับเห็นเขาแซวๆกันบอกว่าอะไรตำนานขึ้นครูอะไรประมาณนี้ครับผมจำได้แค่ว่าเซียวหลิงนึ่งสวยมากๆหลิวอี้เฟยสวยมากๆนี่คือผู้หญิงในฝันของผมสมัยเมื่อวัยรุ่นเลยครับ แล้วพอไปดูภาคฉายในโรงในปีนี้ผมรู้สึกว่าเออก็ดูรู้เรื่องนะคือในภาคนี้ครับเขาจะจับเราโยนเข้าไปในสงครามของมองโกและก็จีนอันนี้ถ้าพูดผิดบอกหน่อยนะครับซึ่งมันจะเป็นเรื่องราวของก้วยเจ๋งที่สำเร็จวรยุทธ์สิบแปดฝ่ามือพิชิตมังกรมาแล้วเขาต้องออกตามหาอึ้งยงท่ามกลางสงครามมันเลยทำให้ทั้งสองคนน่ะไปพัวพันกับสงครามนี้ซึ่งหนังเรื่องนี้ครับมีฉากแอคชั่นที่โอ้โหมันชิบหายเลยครับ feel ยังกับเราดูอนิเมะยุคใหม่อนิเมะต่างโลกเลยครับคือมันจะมีเอฟเฟกต์เยอะๆ ซี จี เยอะๆสมัยก่อนจะเน้นสู้กันแบบใช้กระบี่ใช้มือเปล่าแล้วก็ใช้สลิงบินขึ้นไปมีมีพลังลมอะไรพวกนี้ก็จะเป็นลมออกมาใช่ไหมครับสมัยนี้ก็คือจะเป็น ซี จี จัดๆ ซี จี เยอะๆเลยครับซึ่งต้องบอกว่าเออมันดีนะโดยเฉพาะไอ้ฉากพวกคนที่เก่งมากๆไปบวกกับพวกทหารเป็นแสนอะไรแบบนี้ครับแบบ one man army แล้วถล่มกองทัพของศัตรูอะไรแบบนี้ครับยังกับแบบอนิเมะพระเอกเทพเลยครับมันก็เลยรู้สึกมันดีเหมือนกันครับ ถึงจะไม่ได้เห็นพวกการใช้มือเปล่าสู้กันแบบวรยุทธ์สมัยก่อนก็ไม่เป็นไรครับสมัยนี้ก็เออพัฒนาความตุ้มตามขึ้นมาเยอะเลยครับแต่ก็ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้ดำเนินเรื่องเร็วมากๆเลยนะครับถึงจะดูรู้เรื่องก็จริงครับแต่แบบขนาดผมที่ไม่เคยอ่านหนังสือมาไม่เคยดูซีรีส์มาผมยังรู้สึกว่าบางอย่างมันขาดหายไปอะครับอย่างเช่นหนังเพิ่งเปิดตัวตัวละครอาจารย์ของก้วยเจ๋ง ผ่านไปสักพักมันก็เกิดเหตุบางอย่างกับกลุ่มอาจารย์พวกนี้แล้วก็หนังก็ไม่ได้เล่าไม่ได้เฉลยว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรกับอาจารย์เหล่านี้ครับ ซึ่งหนังแก้ปัญหาการที่มีเวลาจำกัดคือเขาจะใช้การ flashback มาเวลาหนังจะเล่าเรื่องอะไรหนังก็จะ flashback เรื่องเก่าๆมาหรือว่าหนังจะเล่าสลับไทม์ไลน์เดี๋ยวเล่าย้อนเดี๋ยวเล่าปัจจุบันอะไรประมาณนี้ครับแล้วเวลาจะแนะนำตัวละครอะไรหนังก็จะขึ้นภาพพร้อมขึ้นตำแหน่งมาให้เราเลยครับเพราะว่าหนังมันไม่มีเวลาเล่าครับเพราะว่าจริงๆซีรีส์นี้ดูจะมีเรื่องเรื่องให้เล่าเยอะเลยแต่หนังเรื่องนี้นะครับเขาจะโฟกัสเรื่องการตามหากันของก้วยเจ๋งแล้วก็อึ้งยงครับและนี่คือหนังเรื่องสุดท้ายที่ทีมพันธมิตรมารวมตัวกันครับหลังจากนี้จะไม่มีทีมพันธมิตรอีกแล้วก็จะกลายเป็นทีมอื่นซึ่งคนพากย์หลายๆคนก็จะยังพากย์อยู่แต่จะไม่มีทีมพากย์ทีมพันธมิตรแล้วไม่มีพี่โต๊ะแล้วพี่โต๊ะก็จะเกษียณแล้วซึ่งก็เรียกได้ว่า สมศักดิ์ศรีครับสำหรับทีมพากย์พันธมิตรในหนังเรื่องนี้พากย์ได้สนุกมีการแอบใส่มุกหยอดมุกมาซึ่งเออตัวหนังจะขำในระดับหนึ่งนะครับแต่พอมีทีมพากย์พันธมิตรหนังมันจะขำมากขึ้นครับมีหนังเรื่องนึงที่ผมชอบมากที่สุดในชีวิตนี้หนังเรื่องนั้นคือ One Cut of the Dead ครับหนังเรื่องนี้คือตัวหนังมันก็สนุกมากอยู่แล้วนะครับแต่พอเป็นทีมพากย์พันธมิตรนะครับทำให้หนังเรื่องนี้ครับสนุกมากยิ่งขึ้นไปอีกครับแต่ขอผมบ่นหน่อยนะครับเรื่องสุดท้ายของทีมพากย์พันธมิตรแต่ในรอบผมนะครับเสียงพากย์เบามากครับคือเสียงคนพูดเบาแต่เสียงสกอร์เสียงเพลง sound effect อะไรพวกนี้มันมันดังกลบเสียงนะครับบางทีผมจำเป็นต้องเหลือบตาไปอ่านซับอิงเพื่อให้เข้าใจบริบทนั้นนะครับซึ่งตัวผมก็ไม่ได้เก่งอิงขนาดนั้นนะครับผมแต่ผมก็ต้องอ่านเพราะว่ารอบผมไม่รู้มีปัญหาอะไรครับน่าเสียดายมากครับทั้งที่เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วครับผมดันได้ฟังในฉบับที่เสียงพากย์มันไม่ชัดครับแต่การ casting การกำกับการพากย์เสียงนะครับถือว่ายอดเยี่ยมอยู่แล้วครับพี่โต๊ะเก๋ามากๆอยู่แล้วครับและแต่ละคนนี่โอ้โหพากย์ได้เข้าถึงอารมณ์ของแต่ละตัวละครครับติดแค่ sound score มันดังมากลบทับเฉยๆครับน่าเสียดายมากครับ แล้วหลังจากนี้ผมขอพูดถึงเรื่องเชิงเทคนิคของหนังเรื่องนี้หน่อยนะครับคือต้องบอกกันนะครับว่าหนังเรื่องนี้เขาใช้ศาสตร์การเล่าแบบซีรีส์เขาใช้ภาษาของซีรีส์มาใช้ในหนังเรื่องนี้การเล่าของซีรีส์นะครับเขาจะเล่าตรงๆมีอะไรหนังก็จะพูดออกมาให้เรารู้แบบตรงๆเลยอย่างเช่นตอนตอนหนึ่งมันจะมีตัวร้ายจับองค์หญิงของมองโกไว้ตัวร้ายก็จะพูดขึ้นมาบอกว่าฉันจะจับยายนี่ไปแล้วอึ้งยงจะได้มาตามฉันเวลาก้วยเจ๋งจะไปหาข่าวก้วยเจ๋งก็จะไปกินข้าวแล้วก้วยเจ๋งก็จะได้ยินเสียงของคนคุยกัน แล้วมันก็จะเป็นเรื่องสำคัญทันทีครับซึ่งมันจะบังเอิญมากๆครับอะไรแบบนี้ครับมันจะเป็นศาสตร์การเล่าแบบซีรีส์ครับเช่นกันกับอนิเมะครับอนิเมะจะชอบใช้อะไรประมาณนี้ครับเวลาแบบจะอธิบายพลังอะไรก็ต้องมีตัวละครออกมาพูดให้คนดูฟังอะไรประมาณนี้ครับซึ่งปกติในภาพยนตร์จะไม่เล่าอะไรตรงๆแบบนี้ครับและงานภาพก็ใช้เทคนิคของซีรีส์เหมือนกันครับอย่างเช่นพวกการซูมการเคลื่อนกล้องอะไรแบบนี้ครับมันจะเป็นเทคนิคของซีรีส์ครับงานมุมกล้องก็เช่นกันครับเขามักจะถ่าย close up เข้าหน้านักแสดงมากหน่อยและการแสดงก็จะแสดงชัดๆหน่อยตัวร้ายก็ต้องดูเลวไปเลยดูร้ายไปเลยตัวดีก็ต้องทำหน้าตาสงบเสงี่ยมเจียมตัวตัวละครไหนโกรธก็จะโกรธขึ้นมาหน้าดำหน้าแดงตัวละครไหนเศร้าก็จะเศร้าให้เราเห็นเลยตัวละครไหนดีใจตัวละครไหนเขินเราก็จะเห็นแบบชัดๆเลยครับเหล่านี้คือภาษาของซีรีส์ครับและตัวบทก็ขาดการอธิบายบางอย่างครับอย่างที่ผมเกริ่นไปเรื่องอาจารย์ของก้วยเจ๋งที่อยู่ดีๆก็เป็นอย่างนั้นไป แล้วก็ยังมีเรื่องที่จู่ๆตัวร้ายก็กลายเป็น god ไปเลย ทั้งที่ตัวร้ายได้คัมภีร์นั้นไปแล้วตัวร้ายมันอ่านไม่ออก แต่สุดท้ายมันกลายเป็น god ได้ยังไงก็ยังไม่รู้หนังก็ไม่ได้อธิบายจุดนี้ครับ ซึ่งเพราะว่าหนังมันไม่มีเวลาครับ ซึ่งการไม่มีเวลานี้ครับ มันก็ขาดการปูความสัมพันธ์ของตัวละครบางตัวที่เราเจอไม่นาน แล้วตัวละครตัวนี้ก็พยายามจะสร้างความดราม่าให้เรา ดราม่าเรื่องนี้ก็เลยไม่ทำงานกับผมครับ ถ้าหนังมันปูความสัมพันธ์มาดี ดราม่าเรื่องนี้จะ Impact กับผมมากๆ แต่น่าเสียดายครับ ทั้งที่เป็นดราม่าที่มันโดนเส้นผมมากๆ อย่างความซึ้งอะครับ คนคนนึงเสียสละอะไรบางอย่างให้คนคนนึงมันควรจะน้ำตาไหลแล้วแต่เขายังผูกความสัมพันธ์ไม่มาไม่ดีก็เลยไม่ทำไม่ได้ทำให้ผมน้ำตาไหลครับ แต่ที่เขาใช้ศาสตร์ของซีรีส์มาในหนังเรื่องนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ เวลามันน้อย เขาต้องทำหนังที่เนื้อเรื่องมันเยอะมากๆ ยาวมากๆ บีบอัดให้มันเหลือ สอง ชั่วโมงนิดๆ ถ้าใช้ศาสตร์ของภาพยนตร์มา มันจะเล่าไม่จบไม่สิ้นครับ เพราะว่าภาพยนตร์นะครับ เขาจะเล่าแบบอ้อมๆ พอมันอ้อมมันก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมครับ หนังเรื่องนี้ก็เลยตัดการเล่าแบบภาพยนตร์ออกไปก็เอาความเป็นซีรีส์เข้ามาแทน ซึ่งมันก็น่าเสียดายครับ ทั้งที่งาน production มันอลังการขนาดนั้นยิ่งใหญ่ขนาดนั้น แต่งานเชิงเทคนิคมันไม่สามารถใหญ่ไปตามความขนาดของภาพยนตร์ขนาดของงาน production ครับ เสียดายตรงจุดนี้ครับ สรุปถ้าคุณต้องการหนังจีนกำลังภายในมันๆบันเทิงบันเทิงเรื่องหนึ่งหรือว่าคุณเป็นแฟนคลับทีมพันธมิตร คุณห้ามพลาดหนังเรื่องนี้เลยครับ หนังเรื่องนี้บันเทิงมากๆ สนุกมากๆ แล้วก็พากย์ดีมากๆครับ แต่ถ้าเกิดคุณเสพหนังมากกว่าความบันเทิง เสพหนังเพื่อศิลปะ คุณก็อาจจะมีติดติดบางเรื่องแบบผมได้ครับ แต่จะติดจริงหรือเปล่าคุณก็ต้องไปดูเองครับ ส่วนคะแนนที่ผมจะให้กับมังกรหยกจอมยุทธ์ผู้ยิ่งใหญ่ ผมขอให้คะแนนไว้ที่ เจ็ด คะแนนครับ หนังสนุก แอคชั่นมัน แต่ด้วยเวลาที่มันน้อย หนังก็เลยต้องเลือกใช้ภาษาของซีรีส์มาเล่า ถ้างานเชิงเทคนิคมันใหญ่เท่ากับ production ก็คงจะดี คงจะได้คะแนนมากกว่านี้เพราะว่าหนังสนุกมากครับ ก่อนจะจากกันหนังแต่ละเรื่องก็เหมือนกับอาหารครับ ลิ้นรับรสของคนเราไม่เหมือนกันฉันใด รสนิยมของการดูหนังของคนเราก็ไม่เหมือนกันฉันนั้นครับ คุณดูมาหรือยังครับ ถ้าเกิดคุณดูมาแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกความรู้สึกของหนังเรื่องนี้หน่อยนะครับ โดยเฉพาะแฟนๆที่อ่านมาแล้ว ดูซีรีส์มาแล้วขยายความให้ผมหน่อยนะครับว่า เหตุที่เกิดกับอาจารย์มันเกิดเหตุอะไร เพราะอะไร เพราะใคร และทำไมจู่ๆคางคกดำถึงเทพได้ขนาดนั้นก็รบกวนคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ส่วนคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ ทั้งทั้งที่หนังสนุกแต่เสียดายเรื่องเชิงเทคนิคมากๆครับ